สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับและวิธีการทำต่างๆ ขั้นตอนเลยนะครับผม ก็คือให้เอามูลไส้เดือนนะครับ ใส่กับผ้าขาวจำนวน2กิโล แล้วก็มัดห้อยอย่างเงี้ยครับโดยตรงเนี้ยจะเป็นถัง50ลิตรเราก็ใส่น้ำเข้าไป50ลิตรเป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็ผสมกับกากน้ำตาล2ขีด หรือถ้าไม่ใครไม่มีกากน้ำตาลก็เอาน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ2ขีดแล้วก็คนคนคน แล้วก็เอาผ้าขาวที่ห่อด้วย เอามูลไส้เดือนนะครับที่ห่อด้วยผ้าขาวครับมาห้อยอย่างนี้แล้วก็เติมออกซิเจนเข้าไป7วัน ทิ้งไว้7วันนะครับเราก็จะได้น้ำหมักมูลไส้เดือนที่มีสารอาหาร เยอะแยะไปหมดที่เป็นผลดีต่อพืชที่พืชชอบนะครับผม ส่วนการนำเอาไปใช้ก็คือว่าถ้าเอาไปแบบฉีดพ่นทางใบก็จะใช้อัตราส่วน1:10นะครับหมายความว่า น้ำหมักมูลไส้เดือน1ลิตร ผสมกับน้ำเปล่า10ลิตรนะครับคนคนคนผสมกันแล้วเอาไปฉีดพ่นทางใบหรือถ้าใครจะเอาไปลดราดทางดินอย่างเช่นใส่ฝักบัว อะไรต่างๆนะครับก็จะอัตราส่วนก็คือจะเป็น1:20หมายความว่า น้ำหมักมูลไส้เดือน1ลิตรผสมกับน้ำเปล่า20ลิตรนะครับเพื่อไปลดราดทางใบ ประโยชน์ของมูลไส้เดือนน้ำหมักมูลไส้เดือนก็คือเยอะแยะไปหมดอะครับอย่างที่รู้ๆกันก็คือว่ามันจะมีสารอาหารต่างๆที่เป็นผลดีต่อพืชเวลาลดไปแล้วนะครับก็พืชก็ไม่ต้องไปสังเคราะห์อะไรต่อก็คือดูดเอาไปใช้สำหรับดูดเอาไปใช้โดยตรงได้กับพืชเลยทำให้ พืช เติบโตเร็วต้นแข็งแรงมีรากที่แข็งแรงและ อะไรต่างๆอะครับ ใบกรอบอะไรเงี้ยต้นแข็งแรงเติบโตเร็วโตเร็วอะไรต่างๆ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอามูลไส้เดือน ที่ห่อเนี้ยออก เพื่อเอาไป ลดเอาไปใส่กับต้นไม้ต้นอื่นๆต่อนะครับผมแล้วเราก็จะให้ออกซิเจน อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็ที่เหลือก็เอาไปใช้ได้เลยครับเอาไปกรองเอาไป กรองใส่ขวดใส่อะไรเพื่อเอาไปใช้งาน ผสมน้ำ เพื่อไปรดต้นไม้ต่างๆได้เลยครับ รับรองครับว่าต้นไม้งามแน่นอน ออกดอกออกผลได้เติบโตเร็วแล้วก็แข็งแรงครับ ลองใช้กันดูนะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ